สวัสดีครับ ท่านสมาชิก ไปไปไอ้งวดที่แล้วแม่งกดเข้าเรื่องๆนะครับขออภัย อย่างเหี้ยเลย แล้วมันก็โผล่โผล่ก็เร็วมากอะนะ กูจะจะกดแล้วแต่ว่าปึ๊บ หาไม่เข้าหน้าจอมันเต็ม มามีอะไรขายบ้างรอบนี้ อันนี้นานแม่ง ชาติหน้าเข้ามาดู เหมือนเดิมฮะซื้อของมา ซื้อซื้อของที่มันจำเป็นเท่านั้น อันไหนไม่จำเป็นก็ตัดตัดทิ้งไป อย่างเช่นไอ้สนามรบความทรงจำนี่กูไม่เล่นแล้วไอ้เหี้ย อย่างเหี้ยเลย โอ้โหมันมันจะมีของดีมาเยอะแล้วเนี่ย บางอย่างก็ไม่ดีไม่เอา อืม บางอันก็ไม่ใช่ว่ะ เอ้ยอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเสียเงินเยอะใจเย็น โอ้โหมันเหมือนมันจะมี ชุดใหม่ล่าสุดโอ้ my god โอ้โหอ๋อชุดแม่ ไม่ใช่ชุดแม่ดิ ชุดแม่ครัว ชุดแม่วะน่ะ ทำไมเครื่องผมมันแหลกแหลกแหลกวะ เริ่มไม่ใช่แล้วเริ่มไม่ได้แล้วแล้วนี่คืออะไรวะเนี่ย เอ้ยเดี๋ยวนะมันเป็นกิจกรรมใหม่เหรอ อันนี้อันเก่าโอเค โอ้ตู้กาชา อันนี้ผมข้ามไปก่อนแล้วกันนะอย่าเพิ่งมาดูเรือเนาะ เอ้ยข้ามอะไรวะต้องดูไม่ใช่เหรอ เฮ้ยนี่ไงนี่ก็เป็นของใหม่เหมือนกัน
親切姉さんを甘く見ないようにね。私に任せてよ。
เป็นตัวใช้วงแหวนตัวใหม่ เราใจเลยทีเดียว โอ้แต่พักกูนี่ร้อนไปทีเดียวเลย ปานใหม่ล่าสุดนะครับ อันนี้ก็ตัวใหม่ล่าสุด โอ้มันแนะนำเพื่อนเราด้วยอ่ะ มันแนะนำเพื่อนตัวเองด้วยอ่ะแบบนี้ผมก็คงไม่ได้นะ ลำบากลำบนในรอบนี้ มีให้แลกเหมือนเดิม ดีตรงที่มันมีให้แลกนี่แหละ เฮ้ยมันมีอะไรใหม่เยอะจังวะ เซฟตาอัพ อันนี้เรื่องใหม่ เอ้ยอย่าเพิ่ง ร้อนไอ้เหี้ย โอ้อะไร วี พี ใหม่แล้วเหรอแป๊บเดียวเอง เฮ้ยเดี๋ยวมันมีกิจกรรมใหม่ไหมเนี่ย อ๋อมันจะยังไม่มานะ มันแค่เอาชุดมาขายก่อนนะครับแล้วก็มีเนื้อเรื่อง ใช่ไหมเนื้อเรื่องใช่ไหม เดี๋ยวนะกูเข้าไปใหม่ดิ กูยังไม่แน่นอนกับชีวิตเดี๋ยวตอนนี้เลยนะ อ๋อโอเคเนื้อเรื่อง เอ้า ไปยังกิจกรรม โอ้ยควายแม่ง เดี๋ยวนะมันมี โอ้ยตายแล้วมาอีกแล้วกิจกรรมพ่อกิจกรรมแม่มึงดิ เยอะไอ้สัตว์ หมาซี่แม่ง เหี้ย โอ้ โอเคอัปเดตใหม่เอาไว้ก่อนแล้วกันกูไม่ไหวแล้วกูไม่ว่างแล้วตอนนี้เอาไว้ก่อน เนี่ยอันนี้ gameplay ไม่มีนะ gameplay ไม่มีนะแต่ว่า ไอ้เหี้ยนี่มาแทนว่ะ ไปยังกิจกรรม ไปคุณผู้ชม ไปยังกิจกรรม หึ เดี๋ยวนะ อ๋ออ๋อเข้าใจแล้ว อ๋อมันก็คือเนื้อเรื่องนั่นแหละอ๋อ ไอ้เหี้ยกูก็โง่นาน อ๋อ อ๋อมันก็คือเนื้อเรื่องเก่ามันก็คือเนื้อเรื่องนั่นแหละอ๋อโอเคโอเคชัดเลยนะ โอ้โหผมนึกว่ามีเนื้อเรื่องแยก ไอสัตว์กูก็รอตั้งนาน โอ้โหผมก็นึกว่ามีเนื้อเรื่องแยกนะครับก็ตกใจหมดนะ ขอไปขอไป อ๋อโชคดีไปนะครับเพราะว่าถ้ามันยังมีอีกเนี่ยมันจะเยอะมากนะ เล่นทั้งชาติก็ไม่จบอ่ะไอ้เหี้ยต้องจะขนาดนี้ โอเคนะครับสรุปแล้วไม่ใช่นะ อันนี้อันนี้กูหลอนไปเองนะครับขออภัย ผมบอกแล้วจะเสพเยอะนะครับ การเสพเยอะก็ไม่ใช่ว่าจะดีนะครับ อันนี้พูดเล่นแต่ไม่ได้เสพนะ เสพเพี้ยนะ โอ้โหมังกร นางกลายเป็นสัตว์ประหลาดไปแล้วอ่ะ ไปกันใหญ่แล้วตอนนี้ ไปกันใหญ่จริง เอฟเฟกต์แม่งแรงเกินเครื่องรับไม่ไหว <laughs> โอเครู้เรื่องเลยอันนี้ <coughs> อันนี้ผมปรับภาพต่ำแล้วนะ มือถือกูจะต่ำแล้วตายอ่ะวันนี้ สุดยอดดี
竜降臨。どうしたんだ？そこにいいものでもあるのか？
จะสอนก็รีบสอนครับ ผมมีเวลาจำกัดในการใช้ชีวิต <laughs>
で、や、こっちだよ。お、ぐい、へ、ぐ。捕まえた。ここ、ふっ。はあ、これを、くらえ。はあ、滅べ。で、どこに行くの？私たちの勝ち。うん、もっとクールにしようかな。
ไปด่านสองกันเลย มันเหมือนเดิมไหม ไม่รู้อ่ะ ฮอน โอ้ อื้อหือ อื้อหือ เจ็บ
悪竜降臨。どうしたんだ？そこにいいものでもあるのか？
อาปูดีโฮลิง
やっぱり僕が必要なんだね。コラリー参上。宇宙で
เดี๋ยวไอ้นกอย่าดิ โอ้ย
派手に暴れようか。我が旧クガオって言うべき。ふうふうふうクールでしょ。やっ、引っ掛け。で、どこに行くの？
ไอ้จัง พอหรือยังเนี่ย เฮ้ยบินได้ด้วยว่ะเจ๋งว่ะ บิน
歩かなくていいってら捕まらないよ。
ไอ้นกอย่าพึ่งดิเฮ้ย
私たちの勝ち。うん、もっとクールにしようかな。
ตัดคลิปนานแน่เลยว่ะวันเนี้ย ไปเลยเลยไม่ต้องดูแล้ว ไม่ขี้เกียจดูแล้ว ทำเวลาครับทำเวลา speedrun นะเรื่องนี้ speedrun <laughs> เร่งมือหน่อย อายต้องเข้าเวรแล้ว ใกล้เวลาแล้ว เดี๋ยวไม่ทันนะครับ ขอไป
悪竜降臨。
ต้องเร่งมือหน่อย
どうしたんだ？そこにいいものでもあるのか？
ฮ้อน หาวันนี้ฮ้อน
やっぱり僕がスターじゃんか。
โอ้ย มันสอนยาวๆเลย ขอนอน
制限解除。
ขอนอนรอแล้วกันนะ ไม่ไหวแล้ว
切り札消えて、星を落ちて、安らかに。すべては僕の手の中に。星とともに。失われた世界に沈むがいい。背中は任せた。やるな。あ、結構痛いよ。はあ、滅べ。わかった。今行くよ。大魔王様参上。ガオ、お疲れ様。私。
โทษทีคุณผู้ชมแม่งเริ่มขี้เกียจแล้ว <laughs> ให้มันเล่นเองแล้วกันนะ มันสอนเล่นอ่ะ มันไม่ให้เราไม่ให้เราเล่นอ่ะ ไม่ให้เราเล่นกูก็ไม่เล่นแม่ง มันสอนไป ให้มันสอนไปกูไม่เล่นอ่ะ ไม่รู้ทำอะไรเนาะ
悪竜降臨。どうしたんだ？そこにいいものでもあるのか？派手に暴れようか。我が地球ガオ。ふうふうふうクールでしょ。また。それ。はっ。こっちだよ。はあ。くらえ。
で、どこに行くの？先にご飯を食べようって。竜は天にあり。へへ。悪竜の勝利だよ。大丈夫。私がいるから。どうしたんだ？そこにいいものでもあるのか？あんたの番。私も後ろを取らないよ。逃げないよ。私が耳を澄ませて。祭りの音で福を招く。コラリー参上。悪竜の力手伝ってあげる。遠慮しないで。ふふ。で、どこに行くの？
ไงจบยัง
シリアクタを踏み台にし、
ไปกันต่อ
蒼天に座す。
เหมือนจะสั้นแต่มันยาวเนี่ย ไม่ใช่เล่นเลย
悪竜っぽいセリフでしょ。大魔王様参上。ガオ。お疲れ様、私。
โอ้ ไปกันใหญ่แล้วเครื่องกู <laughs> ไอ้เหี้ยแหลกละ เริ่มไม่ต้นทนไม่ได้แล้วสินะ <laughs> ตายแล้วพังวะเนาะโอ้ย โหคำอธิบายเหี้ยอะไรยาวจังเนี่ย มึงสอนทำอะไรเนี่ยยาวเกิน ดูเข้าไปตรงนี้ยิ่งยาวเลยกูบอกเลย อื้อหือมันอธิบายอะไรยาว <laughs> ไอ้เหี้ยแม่ง มันปึกมันเป็นยังไงมันมายังไงอันนี้เหรอ เอ้ย อื้อหือ ใครที่อยากรู้เนื้อเรื่องเนี่ยกูบอกแล้วก็คุ้มแน่นอน เนื้อเรื่องนี้มึงคุ้มแน่นอนไม่ต้องห่วง <laughs> อันนี้คืออาวุธ อี เอ็กซ์ เหรอ โอ้โห อาวุธเหมือนอาวุธสัตว์ประหลาดเลย Let's go
悪竜降臨。そんなに見つめられても代わりににもはできないぞ。こっちだよ。で、どこに行くの？
เอาจบแล้วเหรอ
歩かなくていいって楽。
โอเค
こっちだよ。
รู้เรื่องนะ แค่นี้แหละ
私たちの勝ち。うん、もっとクールにしようかな。
แนะนำไม่ดี นี่ก็สอนยาวนะ
親切姉さんを甘く見ない。
วงแหวนดารา
大丈夫、私がいるから。そろそろ決着をつけよう。でもあるのか。一緒に戦おう。相棒、よろしくね。めげないよ。
そろそろ出発しよう。先にご飯を食べようぜ。守ることこそ私の誇り。
มันใส่มาเยอะนะครับ แต่ว่า <laughs> ให้รีวิวตัวเดียว <laughs> ที่เหลือก็ต้องกดเล่นเอานะ ตามนั้น อื้อหือ อย่างยาวเลย รอรับคำสั่ง ชุดนี้มันก็น่าจะแจกช่วงกิจกรรม กิจกรรมพิเศษนะครับ แต่ว่าตอนนี้กูขอเรื่องหลักอัน อันอื่นให้จบก่อนนะ อย่าเพิ่งมาก็ได้ เหี้ย มาเร็วเกินก็เล่นไม่ทันนะ ไปไปดูข้างในนั่นแหละ ไป ไปรอดูข้างในเลย เปลี่ยนสีผมด้วยเหรอ โอ้อันนี้ต้องเล่นเองว่ะเนี่ย
遅い。何私の番、
โอล่ะ
祈るがいい。急ごう。遺言は決まった？もう遅い。何かをし
ปืนรั่ว
気をつけ。
เออปืนกลก็ดีนะ
私の番、
เอ้ย
祈るがいい、行くがいい。急ごう。
มันมีกี่รูปแบบว่าปืนเนี่ย
遺言は決まった？もう遅い。何かをしないと。時間だ。果てろ。
เอ้ย
急ごう。
อันนี้ปืนอะไรวะ ปืนรัวเล่นง่ายกว่าเยอะเลย
何かをしないと。
หึ
地形に気をつけよう。戦闘中に役に立つかも。
ทำไมกดไม่ได้อ่ะ
敵はまだ現れない。
เอ้า
何かをしないと。
ランチ？コーヒーと冷めたサンドイッチが嫌じゃなければ。こういう時、私が過剰に反応しなくて喜ぶべきだね。急ごう。遅い。闇を払うのが明かりの役目。影だけじゃない。
โอ้สีสีสีตาเปลี่ยนเลยเว้ย <coughs> พานี่ยาวอ่ะ รอก็เอือบเลย โอเคหมดแล้วนะ รับของครับ อ๋อ โอ้ยมันน่าจะเปิดกาชามั้งเนี่ย ค่อยได้ชุดนี้ <laughs> ชัดเจนครับ ไม่ได้ให้ฟรีนะ เออ อะไรต่อ ต้องเล่นอะไรช้ำนะ อ๋อ ซี จี พี พี นี่ไง ดาวจรัสฟ้าท้าลิขิตสวรรค์
あの時、他の選択肢を見つけられてたら、私がもっとうまくできてたら。さすがだよ、豪華のメッセンジャー。とんでもない情報を教えてくれたね。エーラ、セクターを使って私に何を知らせようとしてるの？さあさあ、悪竜コラリー様の凱旋だ。えい、全員あの世行きだ。大魔王様誕生。えい、こっちだよ。私の番だよ。はあ、我がヒューフーフーフー。気を砕き、天にキス。
โอเคจบครับ ลาก่อน ใครที่เข้ามารับชมฝากกดไลค์ ซับสไครบ์ด้วยนะครับ